รายการสอนน้องร้องเพลงเป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมวัย หกถึงสิบสอง ปี
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข
ลุงแมคโดนัลด์มีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีวัวตัวลาย
นึกไม่ออกเลยค่ะ
เอ๊ะวัวมีเขาไหมนะ
ทำท่าอย่างอื่นง่ายกว่า
โอเค งั้นเราเปลี่ยนสัตว์ เปลี่ยนชนิดของสัตว์ แต่ก่อนจะเปลี่ยนเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
เด็กๆทางบ้านต้องทำได้แน่เลย วัวทำท่ายังไงคะน้องๆ เรามาร้องลุงแมคโดนัลด์ด้วยกัน แล้วก็ทำท่าวัวตัวลายกันนะคะ หมายเลขสอง หมายเลขสามและหมายเลขสี่
สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาและรายการสอนน้องร้องเพลงนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้สอนน้องๆหนูๆนะคะ ร้องเพลงกันไปนะคะ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็สอนทั้งว่าการกำเนิดเสียงเป็นยังไงนะคะ แล้วก็วิธีการจะทำให้เสียงดังขึ้น หรือว่าวิธีการจะทำให้เสียงเบาลงนะคะ วันนี้เราก็มีความรู้มาฝากน้องๆเหมือนเคยค่ะ รายการนี้นะคะจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ และคุณครูคนเก่งของเรานะคะ ก็นั่งอยู่ข้างๆตุ๊กตานี้เองค่ะ ครูแอนนันทนาบุญหลงสินเจริญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแพมนะคะ ลูกศิษย์ก้นกุฏิค่ะ น้องสาธิดาโชตยากฤษค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพม ครูแอนคะ ครั้งที่แล้วนี่เราให้สัญลักษณ์มือคุณพ่อคุณแม่นะคะแหมมีหลายคนบอกว่า
เสียงดังเสียงเบา
ใช้ได้ผลเลยบอก <laughs> อืม
หยุดเลยทีเดียว
นี่เลยหยุดเลยนะคะ คราวนี้ค่ะครูแอนจะมาสอนความรู้อะไรให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปสอนน้องๆต่อไหมคะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการร้องเพลงที่เป็นเสียงสูงและเสียงต่ำกันนะคะ
อืม
ซึ่งน้องๆจะได้รู้ว่าความแตกต่างระหว่างเสียงต่ำกับเสียงสูงเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นจำได้ไหมเอ่ยว่าครูแอนให้การบ้านอะไรไป พี่ตุ๊กตาจำได้ไหมคะ
สั่งการบ้านว่าให้น้องๆเนี่ยไปเขียนบรรทัดห้าเส้นมานะคะ
ใช่
บอกว่าให้ลากเส้นให้ตรงเลย
ใช่ค่ะให้สวยด้วยนะคะ
ใช่ไหมคะสวยด้วย
คุณครูผู้ช่วยที่อยู่ทางบ้านคือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยตรวจการบ้านน้องๆด้วยนะคะ ว่าเป็นเหมือนที่ครูแอนเขียนตอนนี้หรือเปล่านะคะ บรรทัดห้าเส้นประกอบด้วยเส้นทั้งหมดห้าเส้นด้วยกันนะคะ คือเส้นที่หนึ่ ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า และเราจะบันทึกเสียงร้องของเราโดยต้องบันทึกอยู่ในกุญแจเสียงที่เรียกว่ากุญแจซอค่ะ กุญแจซอน้องๆจำได้ไหมเอ่ยทำยังไงให้จุดอยู่ที่เส้นที่สอง
อืม
ลากวงกลมขึ้นไป ลากหางต่อลงมานะคะ เราเรียกว่ากุญแจซอนกับบรรทัดห้าเส้น เอาละค่ะคุณพ่อคุณแม่คะรบกวนตรวจการบ้านให้ครูแอนทีนะคะว่าน้องๆทุกคนทำอย่างที่ครูแอนต้องการหรือเปล่านะคะ ถ้าทำได้ถูกต้องและสวยงามเนี่ยรบกวนให้รางวัลด้วยนะคะ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าทำไม่สวยล่ะคะ
ถ้าทำไม่สวยต้องกลับไปคัดใหม่อีกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็
มีลงโทษ <chuckles>
ใช่ค่ะกลับไปคัดใหม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องๆที่ทำทุกคนนะคะสมควรได้รับรางวัลเพราะเป็นเด็กที่สนใจในการเล่าเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะนอกจากเรื่องเสียงดังเสียงเบาซึ่งคราวที่แล้วเราให้สัญญาณไปว่าเสียงดังก็คือค่อยๆขยายออกเสียงเบาก็ค่อยๆหุบเข้า
อืม อืม ค่อยๆหุบลงค่ะ
นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงสูงและเสียงต่ำกันนะคะ
อืม
เราจะดูจากสัตว์ที่อยู่ในรอบๆตัวเราธรรมชาตินะคะเสียงบางอย่างเนี่ยเราฟังแล้วมันสูงสูงอย่างเสียงนกร้องจิ๊บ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 เราฟังที่ไรเราก็มีความรู้สึกมันทั้งเล็กและสูงหรือว่าเสียงวัวมอมอเราจะรู้สึกว่ามันต่ำ
ค่ะ อืม อืม ต่ำทุ้ม
น้องๆเดาได้ไหมคะหรือว่าน้องๆแยกออกหรือเปล่าว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะคะครูแอนจะทดสอบโดยการครูแอนจะกดที่คีย์บอร์ดนะคะเวลาที่ครูแอนกดเสียงสูง น้องๆจะรู้สึกเสียงมันจะแหลมแล้วก็เล็กให้น้องๆบอกว่าสูง เราจะใช้สัญญาณมือแบบนี้แล้วกันสูง
อืม อันนี้สูง
และต่ำ
อืม
นะคะเอาล่ะน้องๆว่าสูงหรือต่ำพี่ทำว่าไง สูงแล้วอย่างนี้ล่ะ
อืม
ต่ำ
ต่ำ
แหมพี่ตุ๊กตามั่นใจมากๆเลยเอาใหม่ สูง
อืม
ต่ำเสียงต่ำจะฟังแล้วก้องกังวานแล้วก็ต่ำจริงๆนะคะอย่างเช่นกีตาร์ก็มี สายกีตาร์เนี่ยนะคะถ้าน้องๆสังเกตดูนะคะสายที่อยู่บนสุดจะใหญ่กว่าสายที่อยู่ล่างเสียงก็จะทุ้มต่ำมากกว่า
อืม ก็สูงขึ้นมาอื่
ใช
ม
อ่ะไม่ก็ต่ำ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแม้แต่ในเครื่องดนตรีชิ้นเดียวเนี่ยก็สามารถทำเสียงสูงเสียงต่ำได้ เสียงร้องของคนเราก็เช่นกันนะคะเราสามารถจะร้องเสียงที่ต่ำที่สุดไปถึงเสียงที่สูงที่สุด แต่ว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมี limit หรือว่า
ความสามารถอืม
มาตรฐานความสามารถของเสียงไม่เท่ากันนะคะบางคนก็จะร้องได้ต่ำมากๆเลยโดยเฉพาะคนตัวใหญ่ๆ
ค่ะ อืม
ผู้ชายตัวใหญ่ๆในเสียงจะทุ้มนุ่มต่ำเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะนอกจากลักษณะขนาดของวัตถุหรือขนาดของสิ่งของหรือเครื่องดนตรีเนี่ยเป็นตัวกำหนดเสียงดังเสียงเบาแล้วเนี่ยขนาดก็ยังเป็นตัวกำหนดเสียงสูงเสียงต่ำอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆนะคะวันนี้เราจะมาลองดูสิ่งรอบๆตัวเราที่อยู่ในธรรมชาติอย่างเช่น
อืม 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 ค่ะ
ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ตอนนี้ครูแอนกำลังพาน้องๆทุกคนไปที่ฟาร์มของลุงแมคโดนัลล์กัน
อืม
ในฟาร์มนี้จะ
อร่อยเลย
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
ลุงแมคโดนัลล์เป็นชื่อชื่อคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งนะคะคุณลุงคนนี้เนี่ยเขาจะมีฟาร์มอยู่ในฟาร์มสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มมีอะไรบ้างน้องแพม
อ๋อ ค่ะ <chuckles>
แฮมเบอร์เกอร์มั้งคะ
สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มไม่ใช่ไม่ใช่อาหารค่ะ
อ๋อ ทุกคนอยากไปแมคโดนัลด์กันหมดแล้วนะคะตอนนี้
สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มมีอะไรบ้างคะพี่ตุ๊กตา
วัว
อ้าววัวโอเคเราจะไปที่วัวก่อนนะคะน้องๆคงเคยได้ยินเพลงนี้นะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีสัตว์มากมาย E I E I O ครูจะไม่บอกว่ามีตัวอะไรบ้าง
ค่ะ
นะคะเอาเอาไปที่วัวก่อนดีไหมโอเค
วัวก่อน
ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ที่ฟาร์มของเขามีวัวตัวลาย วัวตัวลาย
อืมวัวตัวลาย
น้องๆเคยเห็นวัวตัวลายลายไหมมันจะมีลายแบบจุดขาวดำเอ
เป็นขาวดำใช่ไหมคะปกติตุ๊กตาวัวก็จะเป็นลายขาวดำอืม
อ ใช่น่ารักมากวัวนี่เป็นสัตว์ที่ให้น้ำนมเพราะฉะนั้นเนี่ยนมดื่มแล้วแข็งแรงแล้ววัวจะร้องเสียงยังไงนะเดี๋ยวเรามาฟังกันดูค่ะ
ค่ะ
แต่ครูแอนว่าเสียงกีตาร์เพี้ยนนิดหน่อย
ปรับเสียงก่อนนะคะ
ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีวัวตัวลาย E I E I O วัวก็ร้อง
มอมอ
วัวก็ร้อง
มอมอ
มอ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O อ่ะน้องๆร้องบ้างดีกว่ามอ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 อ่ะไหนลองสิคะหนึ่งสองสามมอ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 ร้องพร้อมกันหนึ่งสองสามมอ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 ม มอ ให้พี่ตุ๊กตาทำท่าวัวพี่ตุ๊กตาทำไงดีคะ
<laughs> นึกไม่ออกเลยค่ะ
เอ๊ะวัวมีเขาไหมนะ
ทำท่าอย่างอื่นง่ายกว่า
โอเคงั้นเราเปลี่ยนสัตว์ เปลี่ยนชนิดของสัตว์แต่ก่อนจะเปลี่ยนเอาอย่างนี้ดีกว่าเด็กๆทั้งบ้านต้องทำได้แน่เลยวัวทำท่ายังไงคะน้องๆเรามาร้องลุงแมคโดนัลล์ด้วยกันแล้วก็ทำท่าวัวตัวลายกันนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามไปลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีวัวตัวลาย E I E I O วัวก็ร้องมอมอวัวก็ร้องมอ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 ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ E I E I O เอ๊ะในฟาร์มนอกจากวัวมีตัวอะไรอีกบ้าง
ถ้าจะบอกว่าควายนี่จะไม่สุภาพหรือเปล่าคะ
เอาเป็นว่าควายกับวัวเราถือว่าเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันนะคะคงจะร้องมอมอเหมือนกันนะ
มีไหม เป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน อืมถ้างั้นเอาเป็นอะไรดีคะไก่
ไก่โอเค ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ที่ฟาร์มของเขามีเจ้าลูกไก่นะคะ
อืม
ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีเจ้าลูกไก่ E I E I O ไก่ก็ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบไก่ก็ร้องเจี๊ยบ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 ลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ E I E I O ความจริงไก่เป็นลูกไก่นี่มันน่าจะเสียงเล็กๆใช่ไหม
ใช่จิ๊กจิ๊ก
เจี๊ยบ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  น้องแพมต้องช่วยแล้วล่ะต้องเป็นไก่ลูกไก่เสียงเจี๊ยบเจี๊ยบสูงๆหน่อย
วาย ให้พี่ตุ๊กตาดีกว่าไหมคะ
โอ้ย <laughs> อันนี้เป็นแม่ไก่
<laughs> เขาเรียกว่า
<laughs> อันนี้ต้องทุ้ม
อ่าเด็กๆช่วยกันทำเสียงลูกไก่ตัวเล็กๆลูกไก่ต้องเป็นเสียงสูงใช่ไหมคะในขณะที่วัวร้องโมโมโมเสียงต่ำเราจะเริ่มจากวัวตัวลายแล้วก็ไปลูกไก่นะคะหนึ่งสองสามไปลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีวัวตัวลาย E I E I O วัวก็ร้องโมโมวัวก็ร้องโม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  คือพยายามทำต่ำ
น่ากลัว
อันนี้เป็นหม้อแล้วค่ะพี่ไอค่ะ
มากๆลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ E I E I O ไปไปลูกไก่นะลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีเจ้าลูกไก่ E I E I ไก่ก็ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบไก่ก็ร้องเจี๊ยบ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 
<laughs>
ไก่ตัวเล็กมากๆเลย
เล็กมากเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าไก่ตัวอ้วนล่ะคะ
กระตากกระตาก
โอ้โห
คือโตโตขึ้นมาหน่อย
อืม
ถ้าเป็นไก่ตัวผู้ก็เอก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 
โอ้โห
ต้องขันด้วย
โอ้อันนี้ตอนเช้าเลย
ตอนเช้าเลย
ค่ะ นอกจากสัตว์สองตัวนี้มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีอะไรอีกดีล่ะคะในฟาร์มน่าจะมีอะไรอีก
หมู
มีหมูนะคะอ้าวล่ะหมูหมูต้องร้องอูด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 ใช่ไหมลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีหมูตัวอ้วน E I E I O หมูก็ร้องอูดอูดหมูก็ร้องอูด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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่
อูดอูด
E I E I O ถ้าเป็นลูกหมูอะเสียงก็ต้องเล็กขึ้น
อืม
แสดงว่า ขนาดของ สัตว์แต่ละชนิดก็เป็นผลกับเสียงเหมือนกันถ้าเป็นหมูตัวเล็กๆมันอาจจะร้องอูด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 เสียงก็เล็กสูงขึ้นนะคะนั่นก็คือเสียงสูงเสียงต่ำนั่นเองนะคะเด็กๆเครื่องดนตรีก็มีเสียงสูงเสียงต่ำที่ต่างกันตามขนาดของมันสัตว์แต่ละชนิดก็มีเสียงสูงเสียงต่ำที่ต่างกันตามขนาดของมันเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม อืม
เราจะค่อยๆลองให้เสียงขยายขึ้นด้วย
ค่ะ
สมมุติว่าลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีวัวตัวลาย E I E I O วัวก็ร้องมอมอวัวก็ร้องมอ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 
โอ้โห
อย่างนี้สัญลักษณ์ต้องเป็นยังไง
อย่างนี้เลยนี่
ใช่แล้วขยายเสียงดังขึ้นนะคะเอาใหม่ใครจะทำให้ดูน้องๆจะทำมือตามไปด้วยนะคะลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่
ค่ะ
E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีเจ้าลูกไก่ E I E I O ไก่ก็ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบไก่ก็ร้องเจี๊ยบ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 เป็นยังไงคะพี่ตุ๊กตา
อืม ยิบอึ๊บอีกสองที
ดังดีถูกต้องเสียงจะเบาลงนะคะ
<laughs> ค่ะ
เอาล่ะทีนี้เอาวิธีง่ายๆนะคะเดี๋ยวครูแอนจะร้องเพลงลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่นี่แหละไปเรื่อยๆนะคะแล้วน้องๆลองเขียนบรรทัดห้าเส้นแล้วกุญแจซอลแล้วลองบันทึกดูซิว่า รูปวัวเนี่ยควรจะอยู่เสียงสูงหรือเสียงต่ำเสียงต่ำนะคะถ้าอยู่ในบรรทัดห้าเส้นเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ด้านล่าง
อืม
เสียงสูงจะอยู่ด้านบน ยิ่งขึ้นบันไดสูงขึ้นไปเรื่อยๆเราเรียกว่าเสียงสูงขึ้น ยิ่งลงบันไดมาเรื่อยๆเราจะเรียกว่าเสียงต่ำลงอย่างเมื่อกี้เสียงวัวที่ร้องมอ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 เนี่ยครูแอนบอกว่าวัวอยู่ตรงนี้ค่ะ วัว วาดรูปไม่เป็นเขียนเอาแล้วกัน
อ
ถ้าเป็นืลูกไก่ควรจะอยู่ตรงไหนเสียงสูง
ม
ดีไหมคะ เดี๋ยวครูแอนจะเพิ่มสัตว์แต่ละชนิดไปเรื่อยๆนะคะแล้วน้องๆลองดูซิว่ามันควรจะอยู่ที่สูงหรือต่ำอย่างไรนะคะเอาละเรามาดูกันดีกว่า
อืม
ในฟาร์มนี่มีกบได้ไหมคะ ก็มีนะอืมถึงไม่ใช่สัตว์เลี้ยงก็เถอะ
มีเนาะ กบจะร้องไงอบอบ
ใช่
<laughs>
ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีกบตัวหนึ่ง E I E I O กบก็ร้องอบอบกบก็ร้องอบอบ อบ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีแมวตัวใหญ่ E I E I O แมวก็ร้องเมียวเมียวแมวก็ร้องเมียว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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O เมื่อกี้กบพี่ตุ๊กตาว่าน่าจะบันทึกตรงด้านล่างหรือด้านบน
ด้านล่างค่ะ
แล้วแมวล่ะคะ
ด้านบนค่ะ
เพราะว่าแมวเสียงจะสูงกว่านะคะ นั่นเองน้องๆก็บันทึกได้แล้วล่ะ เอาล่ะค่ะ คราวนี้นะคะครูแอนจะกดตัวโน้ต แล้วน้องๆลองบันทึกตามนะคะครูแอนจะกดทั้งหมดสิบครั้ง น้องๆลองบันทึกว่าเบอร์ที่หนึ่งอยู่ด้านไหน เบอร์ที่สองอยู่ด้านไหน เบอร์ที่สามอยู่ด้านไหน เป็นเสียงต่ำหรือว่าเสียงสูงนะคะ เดี๋ยวครูแอนจะเฉลยในชั่วโมงนี้เองเลย สิบตัวโน้ตจะเยอะไปไหมสำหรับน้องๆ
ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีครูผู้ช่วยนะคะคอย
คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะเอาละค่ะโน้ตตัวที่หนึ่งนะคะ
กำกับอยู่ <laughs>
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งน้องๆบันทึกอยู่ตรงไหนเอ่ย หมายเลขสอง หมายเลขสองน้องๆบันทึกอยู่ตรงไหนเอ่ย หมายเลขสาม หมายเลขสามอยู่ตรงไหนเอ่ย หมายเลขสี่ อ่ะเราลองเฉลยแค่สี่หมายเลขก่อนนะคะหมายเลขหนึ่ง น้องๆจะต้องบันทึกอยู่ตรง ด้านล่างนี่ หมายเลขสอง หมายเลขสามและหมายเลขสี่ คุณพ่อคุณแม่ตรวจให้หน่อยนะคะว่าเหมือนที่ครูแอนทำหรือเปล่าหมายเลขหนึ่ง หมายเอ๊ะหมายเลขหนึ่งเสียงสูงหรือเปล่าคะ
หมายเลขหนึ่งเสียงสูงค่ะ
ใช่ใช่ครูแอนผิดเอง อืม หมายเลขหนึ่งเมื่อกี้คือเสียงนี้ หมายเลขสอง หมายเลขสาม และหมายเลขสี่อยู่นี่ หมายเลขสี่ต้องเป็นเสียงสู
ครูแอนผิดอีกแล้วเหรอคะ
ง ครูแอนผิดอีกแล้วค่ะ
อันนี้เราต้องทำโทษนะคะ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งตรวจน้องๆผิดนะคะเอาใหม่นะคะหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ มีใครทำถูกบ้างคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเอาล่ะเริ่มใหม่ตั้งแต่ บรรทัดห้าเส้นเลย
ให้เขียนกันใหม่เลย
เอาล่ะพี่แพมมา พี่แพมมาเขียนบรรทัดห้าเส้น พร้อมกุญแจซอนะคะแล้วก็บันทึกตัวโน้ตด้วยนะคะ ระหว่างนี้น้องๆทั้งบ้านทำไปพร้อมๆกับน้องแพมนะคะ บรรทัดห้าเส้นประกอบด้วยเส้นห้าเส้น และกุญแจซอเราจะเริ่มลากตั้งแต่เส้นที่สองเริ่มขมวดหัวขึ้นไป
อ้าว น้องแพม
เอาละน้อง ถูกต้อง โอเคน้องแพมบันทึกนะ โน้ตที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ ดีมากจะสังเกตว่าพี่แพมเขาจะบันทึกให้เห็นเลยว่าโน้ตที่สองกับโน้ตที่สามเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะ เห็นไหมลักษณะ จะไม่เท่ากันน้องๆทำอย่างนี้หรือเปล่าคะเอาล่ะค่ะคราวนี้น้องๆขอบคุณค่ะพี่แพมคราวนี้น้องๆก็รู้แล้วนะพี่ตุ๊กตาเขาบ้างไหมคะ <laughs> คราวนี้น้องๆก็รู้แล้วนะคะว่าเสียงดังเสียงเบาเป็นยังไงเสียงสูงเสียงต่ำเป็นยังไงนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะพี่ตุ๊กตา
ใช่แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าแหมที่บ้านก็มีส่วนสำคัญด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยฟังครูแอนไปนี่อาจจะจดบันทึกให้ลูกก็ได้ จะได้มาทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
ไม่แน่ว่าต่อไปอาจจะเป็นนักร้อง
ใช่น้องๆก็ร้องเพลงได้ชัดเจนขึ้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการ ฝึกประสาทรับฟังก่อน คือได้ยินเสียงสูงเสียงต่ำเสียงดังเสียงดำเออเสียงดังเสียงเบา
ค่ะ เสียงดังเสียงเบา
จะเสียงดำซะแล้วเสียงดังเสียงเบาได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
น้องๆก็จะช่วย ฝึกทักษะ เริ่มไปที่การได้ยินเสียงที่ถูกต้องนะคะอีกหน่อยพอน้องๆได้ยินโน้ตเพลงเนี่ยน้องๆจะร้องได้ชัดเจนขึ้น
อืม อืม
อย่าลืมนะคะว่าขนาดมีผลกับเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่ก็จะมีเสียงที่ต่างกัน สัตว์ตัวเล็กก็จะเสียงแหลมกว่าสัตว์ตัวใหญ่ หรือว่าสัตว์ตัวเล็กก็อาจจะมีเสียงที่เบากว่าสัตว์ตัวใหญ่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างของความดังความเบาและความสูงความต่ำของเสียงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งน้องๆต้องหัดฝึกฝนหัดเขียนบรรทัดห้าเส้นแล้วก็กุญแจซอให้ได้นะคะ เพราะว่าคราวหน้าครูแอนน่ะจะเริ่มต้นบันทึกตัวโน้ตจริงๆแล้วล่ะ
อื
คราวนี้ตื่นเต้นแน่ๆเลยนะคะ
ม เพราะต้องบอกว่าดนตรีเป็นภาษาสากลนะคะ ถ้าน้องๆผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เนี่ย รับรองว่าไปที่ไหนนี่ก็เขียนกับเขารู้เรื่องหมดเลย
ใช่ร้องเพลงเห็นโน้ตปุ๊บอ่านแล้วร้องเพลงได้เลยนะคะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะและสำหรับรายการของเราวันนี้เนี่ยนะคะครูแอนก็ได้สอนเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำไปให้น้องๆกลับไปฝึกฝนนะคะวันนี้มีข่าวดีค่ะเพราะว่าไม่มีการบ้านเพราะเราทำทำการทดลองไปในชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคราวหน้าจะเจออะไรจะพบกับเรื่องอะไรการบันทึกโน้ตแบบไหนต้องติดตามชมให้ได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าบทเรียนที่ครูแอนนะคะ คัดสรรมาฝากในแต่ละครั้งเนี่ยน่าสนใจนะคะ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปด้วยค่ะ น้องๆอย่าลืมฝึกฝนนะคะ อาจจะฝึกฝนเพิ่มเติมกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ แล้วกลับมาติดตามกับรายการสอนน้องร้องเพลงได้ใหม่นะคะ ในครั้งหน้าค่ะ พร้อมกับบทเรียนสนุกๆนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ คุณครูสอนร้องเพลงสุดสวยของเราคุณครูแอนนันทนานะคะ แล้วก็น้องแพมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วกลับมาเจอกันครั้งหน้านะคะ กับรายการดีๆ สอนน้องร้องเพลงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โด เจ้าตัวโดเนี่ยน้องๆต้องทำปากกลมๆไว้นะคะโด เพื่อให้เสียงออกมาเป็นกลมๆเหมือนรูปปากของเราร้องพร้อมกันค่ะ โด ดีมากเอาละค่ะคราวนี้ครูแอนจะมาสอนเพลงที่เกี่ยวกับโน้ตตัวโดกันบ้างนะคะ ชิกชักชิกชักได้ยินไหม ชิกชักชิกชักเสียงรถไฟ
ดีดีดีเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข